เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวใครมาเคาะ master มีเรื่องด่วนนะครับในการประชุมแล้วจะมาปลุกอะไรตอนเช้าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวจะไปเช้าด้วยซึ่งจะมืดอยู่ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วใครมานอนกลนอะไรตรงนี้เนี่ย เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเกม Survival Frontier of Youth ครับก็ยังเป็นเกมเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะฮะแต่เกมนี้มันจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของ การออกตามหาน้ำพุอันยาววัยนะครับ ที่เป็นตำนานเล่าขานกันไปนะครับก็ตอนนี้เรากำลังตามหาอยู่นะครับรู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนมาปลุกเราให้ไปประชุมนะครับ ประชุม ว่า ตอนนี้เรากำลังจะถึงเกาะแล้วนะครับ ใช่ครับ เรากำลังจะถึงเกาะอันที่เราตามหาอยู่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ เดี๋ยว ตัวอะไรวะนั่น ไอตัวที่พวกเราจับมาเดี๋ยว อ๋อมีบล็อกแล้วก็ ชาร์จโจมตีครับ ชาร์จโจมอันนี้บล็อก คลิกขวาบล็อกครับแล้วก็ชาร์จ จ้วงโอ้ยมีจ้วงโจมตี เดี๋ยวมันต้องมี damage แน่นอนครับ จะโอ้ยเดี๋ยวมันกัดต้องบล็อกดิ นี่ ลงไปแล้วก็ชาร์จจ้วง มาดิ มา ออกไปแล้วก็ชาร์จ จ้วงมันโอเคตายแล้วครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าเขาจะสอนวิธีเราเฉยๆนะครับ อะไรวะเนี่ย track map โอ้นี่ไงแผนที่ครับนี่เป็นแผนที่โบราณนะครับ แล้วใครมาวางไว้ตรงนี้ <laughs> โอ้โหถ้าใครมานี่แย่เลยนะครับ แผนที่โบราณ แล้วก็เขาบอกเป็นห้องตัน เป็นห้องเรานั่นเองนะเอ้ย ไอตัวนี้ ผมว่ามันต้องเกิดรังไม่ดีอะไรกับเราขึ้นแน่นะครับ ปลุกมาสะดึกสะดืนเลยจะบอกนะว่าจะถึงเกาะที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ เป็นเกาะที่มีน้ำพุอัญไวอยู่นะครับ เรากำลังไปตามหาแต่ตัวนี้ สเตท ที่จุดเหรอที่จุดไฟไอ้นี่หินจุดไฟครับ แล้วก็ออยปั๊ม จุดตะเกียงนี่ครับ จุดแล้วโอ้มีปืนด้วยครับในนี้ เจ็ดโดห้องกัปตันเดี๋ยวเขาบอกให้มาประชุมแล้วไม่มีใครมาเลย <laughs> ต้องตีของเปล่า Unlock book โอ้นี่ไงหนังสือนี้ครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับที่นี่แหละครับ เราไม่อ่านเพราะเราอ่านไม่ได้ ฮะ stand ให้ตัวนี้เหรอ The map on stand วาง map ไปครับแล้วก็ดูว่าแผนที่นี้มีอะไร เรียกทั้ง map เรียกทั้งแผนที่ครับ <laughs> กำลังดูแล้วเฮ้ย นั่นไงฮะผมว่าแล้ว มันต้องเกิดเหตุไม่ดี เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวอาถรรพ์ก็ว่าได้นะครับถ้าเรามาตามหาอะไรเป็น <laughs> สลบเลยติดโล่ฮะ โล่ตัวเองด้วย เอาแล้วแย่แล้วเกิดภัยพิบัติแล้วแย่แล้วอะไรโอ้เก็บแผนที่ครับ นี่ครับที่เราต้องตามหาแผนที่มันอยู่ในถ้ำนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราตามหาผมว่าตอนนี้โดดอุ้ย ไฟลวกได้โดดเรือชัวร์เลย อันนี้โดดอีกแล้วครับ Get item for the chest ไอเทมในกล่องครับ นี่รู้สึกว่าเขาจะให้เอาไอเทมไปได้2ชิ้นนะครับ ไอเทมที่จำเป็น มีกระเป๋า backpack ช่วยอะไรได้เอาไปแล้วกันครับเผื่อช่วยได้มีเสื้อด้วย เสื้อโค้ทนะผมขอ เครื่องมือเอาชีวิตรอดดีกว่านะครับ เอาไปตกปลาแล้วกัน เผื่อได้ใช้ครับไปตกปลาแล้วก็กระเป๋าไปดีกว่าไอ้ขวานมันน่าจะมีไอ้นี่อยู่นะครับ ไปเอาแค่นี้เลยครับ ลงหน้าต่างเหรอ แม่เดี๋ยวโอ้ลงหน้าต่างครับ เอาเร็ว เรือจะคว่ำแล้วไหมเนี่ย ไปครับไม่รอแล้วไปแล้วเด้อ ลาก่อน เสือสูงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เอาละได้แล้วเรือเราก็ได้ล่มลงไปที่เรียบร้อยนะ แล้วเราก็ได้หนีมาแค่คนเดียวครับเรืออับปางลงนะครับน่าจะเกิดพายุทะเล เดี๋ยวที่นี่ที่ไหนที่เกาะแล้วมี quest ขึ้นด้วยนะครับ new quest เอาละครับตอนแรกเราก็ทำตาม quest ไปก่อน coconut นี่มะพร้าวสีเขียวครับตามหามะพร้าวสีเขียว แล้วก็ open เหรอ เฮ้ยนี่ช่องเก็บของอย่างที่ มีห้อง craft แล้วก็นี่เป็น quest นะครับ อันนี้ channel เฮ้ย survival มี skill ด้วยเหรอ มีการ up อันนี้ที่กรองน้ำชัวร์ อะไรเยอะแยะเลยครับ อันนี้มันเป็นเพจอุ้ยมีเลเวลนี้น่าจะ ให้เราหาเหรียญหรือหาอะไรมา up เอานะครับแต่ตอนนี้เราทำตามมาก่อน <laughs> โอเคปอกมะพร้าวกินครับ กด F เรียบร้อยครบแล้วโอ้โหแล้วแบบระบบซับซ้อนนะครับ นี่บอกเราต้องเอามากินใช่ไหม ชัวร์ open อ้าวก็เปิดแล้วนี่ให้กินได้เหรอ โอเคครับเปิดแล้วก็กิน shell quest shell อ๋อนี่เขามีบอกอยู่ครับ เก็บหอยมา อันนี้เอ้ยมีอีกเก็บมาอีกดี ไม่เชียวนะว่าต้องได้กินอีกโอเคกินแล้วปอกมาเลยครับ แกะแงะออกมา แล้วก็กิน <laughs> โอ้โหกินแบบสดๆเลยนะ อย่างนี้ก็ได้โอ้อันนี้อะไรเนี่ย อยู่ อ๋อสถานะครับ เป็นสถานะพวกอะไรต่างๆนะครับมีนู่นนี่นั่นนะติดไฟ หายใจหอบนะครับแล้วก็ อาหารเป็นพิษแล้วก็โรคมาลาเรีย อุณหภูมิแล้วก็พิษครับไฮซึม แล้วก็มีหลอดสังเกตด้วยนะครับ ซ้ายบนสุดอะ ตอนนี้อะ กินอะไรเมื่อกี้ อะ <laughs> เดี๋ยวผมน่าจะกินอาหารเกินนะเมื่อกี้เขากินอันเดียวแล้วผมซดไปสักสองอัน แล้วอาหารเขาเรียกว่าอาหารมัน มีพิษไม่มีครับ แล้ววิธีแก้มันจะแก้ยังไงโอเคช่างก่อนนะครับ <laughs> มาปุ๊บก็เกือบจะตายแล้วตอนนี้เขาไปตามหา stick stick ไปครับ stick แล้วเอายังไง กด E add โอ้ยมันเป็นระบบแบบนี้เองนะครับ คลิกขวาก็คือออก replay remove โอเคแล้วก็ ไปปามาครับ เก็บ stick แล้วก็ เก็บโอ้เก็บหินนะเก็บหินข้างบนข้างบน เก็บหินโอ้แล้วเป็นเกาะที่แบบอะไรเอ้ย มีชิคไก่ด้วยเย็นดูไก่บนเกาะไก่ดำครับ เอาละอาหารเช้าของเราเลยมั้ง นี่ stone add มาเหมือนเดิมครับกด F แล้วก็รู้สึกจะมีระบบน้ำหนักด้วยนะครับ อันนี้อุณหภูมิต่างๆมีแดดร้อนด้วยครับ ถ้าอยู่นานไปนี่ผิวไหม้เลยอันนี้เป็นหินใหญ่ เราห้ามออกแดดเยอะเกินนะ รู้สึกว่าจะไม่มีเสื้อผ้าด้วยนะเมื่อกี้ เรามาทั้งแบบที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน เดี๋ยวจะเป็นลมแดดเอาได้โอ้ยเข้าร่มก่อนนะครับ อันนี้เขาบอกให้stone axe ครับขวาน ครับขวานนี่ครับ การที่เป็นแผลที่มือนี่คือมัน จะแบบทำนู่นทำนี่ลำบากด้วยนะครับ แล้วก็ลอง เดี๋ยวอยู่ข้างบนด้วยเมื่อกี้ผมเดินลงมาทำไมวะเนี่ย กด E เหมือนเดิม แล้วเอาเราตัดไม่ได้หรอ G คัดดาวเอานี่ครับตัดได้ด้วยนะ แต่เขาห้ามเขาบอกว่าห้ามตัดหมายความว่าอย่างนี้นะครับ ใช่หรอถ้าตัดแล้วรู้สึกว่าไม้มันจะไม่โตใช่ปะ เก็บมาครับ นี่แล้วสมมติว่า สามารถเก็บได้อีกนะครับในอีก18วัน เราถึงจะมาเก็บได้นะครับมันถึงจะโตนั่นเอง แล้วก็ wooden spear ทำหอกครับหอกไม้หอกไม้ หอกไม้เฮ้ยหอกไม้ หอกไม้เลยเหรอจะไปสู้กับตัวอะไรเนี่ย นี่ครับ ครับ เก็บเลย แล้ว เลข2ครับ นี่หอกจ้วงจ้วงจ้วงเฮ้ยเดี๋ยวเขาลงเอ้ย โอเค quest ต่อไปรู้สึกว่าเขาจะให้เรามาจับปูให้นั่งไปแล้วก็ไปจับเราไม่จับครับลูกค้าเลย เดี๋ยวกดชาร์จกดชาร์จ มานี่เจ้าปู เอาเดี๋ยวเฮ้ย มันป่าได้เอาปูดีเลยเห็นไหมเห็นไหมพลาดกันเดียว ใจเย็นพี่ปูรอด้วยรอด้วยใจเย็น กลับมาจะจับไม่ง่ายละมันต้องให้วิ่งตามดูได้มานี่ โอเคนั่งไปก่อนนะนั่งไปก่อน คือเรียกว่า stealth kill ครับ ไปเอา มันนานอีกแล้ว <laughs> ผมชอบหลงอะไร แล้วแดดมันก็ยิ่งร้อนด้วยนะ ไปไหนละไอ้ปู มานี่ดิ โอเคคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาค้างคลิกขวาค้างนะ จ้วง ให้มันได้อย่างนี้สิ เก็บมาอุ้ยไอ้เจ้าปูลู ตัวเล็กอะ อะไรนะ เก็บอะไรอะ เก็บใบปาล์มเหรอ เก็บอ่ะโอเคเขาบอกเก็บใบปาล์มเก็บใบปาล์ม ตรงนี้อีก3อัน เก็บยานะ แพลตินัมอ๋อทำที่นอน เดี๋ยวเรารู้สึกมันเย็นมะพร้าวครับ มะพร้าว2เก็บไปก่อนครับเดี๋ยว อันนี้ก็จะ yellow ก็คือ ปาล์มใบแห้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเขาลงก่อนเขาลงก่อน รู้สึกว่าเราจะไม่มีเวลานะบอกด้วยมีค่าสาธารณน้ำด้วยนะ เขาบอกอะไรทำอะไรที่นอน ที่นอนอยู่ไหน รูปบ้านนับแบก นี่ครับเตียงปราม เราจะไปนอนที่ไหนดี อะไรฝนตกเห็นตกเพิ่งมาอยู่ฝนตกซะแล้ว ผมขอทำในที่ที่มันร่มๆแล้วกัน เฮ้ยมะพร้าวอีกแล้วขอทำตรงนี้แล้วกันครับ มันก็ร่มอยู่นะ ไม่มีที่ไหนร่มแล้วแหละ <laughs> เอาตรงนี้แหละนะครับ อาจจะทำเป็นชั่วคราวก็ได้นะผมว่า ต่อไปครับ ทำไปใช้เวลา30นาทีด้วยมีเวลาด้วยนะครับ unlock เรียบร้อย new blueprint ครับ นอน6ชั่วโมงเป็นอันว่าเสร็จ เยโด <laughs> นอน6ชั่วโมงเหรอ นอนได้ยังไง เอา ฝนตกอยู่แล้วนอนไม่ได้ด้วยครับ ถ้านอนเราจะเป็นเฮ้ยมีขั้นสถานะด้วยโอ้โหบอกเลยว่า นี้ลำบากอยู่นะฮะ ปูยังกินไม่ได้ไงถ้ากินไปเดี๋ยวเฮ้ยอ๋อนี่ไงการทำให้ปูสุกคือต้องทำแคมป์ไฟครับ แล้วก็ถ้าเรามีแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำนู่นทำนี่ลำบากครับบางทีก็ทำไม่เสร็จด้วย ฝนหยุดตกเกอจะนอนแล้ว ไม่เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว วิ่งตามอะไรปะ จ้วงเอ้ยได้มาอีกตัวหนึ่งครับ นี่เป็นอาหารเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมัวทำตามเพจไปก่อนก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มของด้วยนะก่อนเดี๋ยวสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวฟาร์มตัวนี้เก็บมาก่อนดีกว่า เราไม่ได้ใช้ตัวนี้ด้วยนะรอฝนหยุดตกแล้วก็ค่อยไปนอน <laughs> เดี๋ยวที่เราขึ้นมามีอะไรไหม ไม่มีครับ อันนี้อะไรเนี่ยสมอเรือ ฮะ คัดกด G เพื่อคัดได้ stick ครับ ตัดแล้วได้ stick ใช้เวลา3 นาที stick ผมว่าเราไปเอาตามต้นไม้ดีกว่านะครับอันนี้เราเก็บก่อนไว้ ใช้ยามจำเป็นแล้วกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้ด้วยนะ มีคัดได้ด้วยตัดได้ด้วยนะ ได้ stick 3ไม่คุ้มหรอกนะครับ ล่าปูรอฝนแล้วกันครับ จ้วงเอ้ยเอามาอาหาร ต้องเก็บไปก่อนนะตอนนี้ มีอะไรกินได้เรากินไปก่อนครับ จะนั่ง จ้วงขอแล้วกันครับตัวที่4โอเคขอบคุณครับ หยิบมาเลย เดี๋ยวหอกมันพังมันด้วยครับ ใช่มี เขาเรียกว่า ค่าเสื่อมสภาพ <laughs> 30นะ ได้เวลานอนสักทีเขาบอกให้นอน6 ชั่วโมงครับฝนหยุดละ <laughs> นอน อ้าวข้าม quest มาสักทีครับ builder แคมไฟ แคมไฟ เราจะได้ทำอาหารแล้วครับ แคมไฟ ทำอะไรก่อนดีอันนี้เป็นแคมไฟที่มี stone แต่เราไม่มี stone มีครับ เฮ้ย stick ไม่มี stick ต้องเดี๋ยวต้นไม้ตรงนู้น เดี๋ยว เหมือนมันวิ่งช้ายังไงก็ไม่รู้ไง อ๋อผมแบกน้ำหนัก เยโตเอาอะไรทิ้งไปเนี่ยเอาไปปาอะไรเยอะแยะก้อนหินตัวนี้ทิ้งไปแล้วกันครับ ว่าละ <laughs> ทำไมวิ่งช้าๆวะ stick ครับ แบกน้ำหนักอีกไหมเนี่ย โอเคยังได้อยู่ครับเมื่อกี้รู้สึกจะเก็บก้อนหินก้อนใหญ่มา เราโอเคนี่พอนะครับเราอย่าเพิ่งเข้าไปข้างในนะผมกลัวว่าจะมีตัวอะไรแน่นอน ไม่ไว้วางใจแคมป์ไฟ นี่ครับ ทำแคมป์ไฟธรรมดาพอ ใกล้ที่นอนด้วย โอเค นี่แล้วก็ spider ที่จุดไฟครับ ที่จุดอันนี้เปล่า อ๋อนี่ เจอแล้วครับที่จุด ครับมาเฮ้ยเดี๋ยวมันมีเวลาบอกอยู่นี่ไง นี่ครับนาฬิกามันมีนาฬิกาข้างล่างอยู่ว่ามันจะกลางคืนตอนไหนแล้วก็เช้าตอนไหน นะครับประมาณนั้น แต่ไม่บอกว่าตอนนี้กี่โมงกี่โมงอะไรประมาณนี้ครับ อะไรเนี่ย cook food ครับทำอาหาร มีใบไม้แห้งนะครับใบปาล์มแห้ง แล้วก็ที่จุด อันนี้ stick เป็นน่าเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ใบปาล์มคือ เป็นเขาเรียกว่าจุดที่จุดครับโอ้โหจุด40 นาทีในการจุด โอ้โห เอาละปูเรามาเลยตอนนี้มีกี่ตัวมีทั้งหมดกี่ตัวครับทำให้หมดเลย1 ชั่วโมงครึ่ง เอ็ดโดได้มาแล้วครับ อาหารสดเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันมี เปอร์เซ็นต์ 1% นะครับเขาเรียกพยาธิ ในอาหาร คือทำสุกแล้วก็ต้องยังมีพยาธิอีกอะ สดมาครับ ตอนนี้อาหารเรามีน้อย โอเคสดได้หมดเรียบร้อยครับแล้วก็น้ำเดี๋ยวผมต้องดื่มอันนี้มีน้ำปลามะพร้าวแห้งเนี่ย มะพร้าวแห้งปอกมาเลยครับ มีน้ำให้แล้วครับ ได้น้ำกับอาหารนะน้ำ 3% เดี๋ยวดู อันนี้โอเคปอกมะพร้าวนี้ดีกว่า มีกี่ลูกอ่ะโอเคหมดครับ สดเลยเฮ้ยเนี่ยน้ำ 30% แล้วครับ อุ้ยเต็มครับเรียบร้อย ซึ่งจะไปหาสมุนไพรครับฟังดูสมุนไพรไป พืชอะไรวะเนี่ยเป็นสมุนไพรนะครับ ต้นแฟนเหรอ2 ใบเก็บมาครับ เก็บแค่พอเก็บได้แล้วกันน้ำหนักตอนนี้140ไม่ใช่เหรอ น้ำหนักมันนี้บอกป่ะ นี่เหรอ รูส40 กิโลดิ เอารู้สึกว่าไอ้รูปอาหารที่มันเป็นอาหารเป็นพิษนี่คือจะ หายไปแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นแผลที่มือนะแผลที่มืออาหารนั่นคือผม ทำแล้ว ผมกินอาหารเกินนะครับเกินกินเกินมาตรฐานมันก็เลยแบบอาหารเขาเรียกว่าอาหารเป็นพยาธินะก็ทำแบนเนต ครับไปครับ นี่เรียบร้อยมาคาบในแคมป์ไฟนี่เองครับพวกแบนเนตแบบนี้ นี่คือการจากแผลถลอกนะครับมี3 ระดับ4 ระดับด้วยกัน โอเคเราใช้ไปก่อน เรียบร้อยนี่กำลังรอการรักษาครับ กำลังฮิวอยู่ แล้วก็ไว้ต่อไปนะครับ หาลีน่าหาอะไรวะนั้น แต่แคมป์ไฟดับไปเหรอพี่ มีที่ save ไหมเนี่ย save ยังไงอะ เอามีที่ save กับออกเหรอ มันเป็น save auto ป่ะ เตียงก็ save ไม่ได้ มีแค่ย้ายกับทิ้งครับ โอเคที่ save น่าจะเป็น save แล้วก็ออกครับ ตามหาใครวะนั่นต้องเข้าป่าเหรอ ไม่เป็นไรครับเข้าป่าแล้วก็จะพยายามเข้าไปละกัน มันมี map ให้ไหม มันต้องมี map ด้วยสิ การฮิวการรักษารอยขีดข่วน ไอ้แผลถลอกที่มือ มันต้องมีเขาเรียกว่ายาสมุนไพรอีกที่หนึ่งนะครับ เฮ้ยเข้าป่าแล้วว่าต้องมีตัวอะไรแน่นอน เฮ้ยนั่นไงเจอเจ้าตัวที่อยู่บนเรือครับมันเป็นอะไรพังพรเหรอ กี่ตัววะเดี๋ยวเสียงอยู่เยอะเลย จะเอาใช่เปล่ามาดิ เฮ้ยมีงูฮะ เดี๋ยวงูอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวตัวนี้ต้องเอาตัวนี้ก่อน ช่วงเอ้ยตายเลยครับทีเดียวตายโอเคเก็บมา แล้วก็เก็บมา ไออันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้เถาวัลย์ครับ นึกว่าอะไร เป็นเถาวัลย์เก็บมาเลย แบกน้ำหนักไหมน้ำหนักนี่ไงมีบอกแบบ40 กิโลเดี๋ยวผมไอ้งูเอง จะฉก หรอจะฉกหรอ เป็นงูหางกระดิ่งฮะ นี่เก็บหางมาด้วยนะ ว่าน่าจะไปทำยาได้นะยาต้านพิษอ่ะ เก็บมาเลยครับ เดี๋ยว ต้องมี stone cut อีก จะมีมีดเหรอ ตอนนี้อย่าเพิ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมปล่อยไว้ก่อน <laughs> โอเคเขาให้ครับเชือกนะครับ นี่ครับเป็นเชือกเถาวัลย์เนาะ ครับเกียนหนึ่งอัน โอเค map print ครับ map เหรอ map อะไรอัปเดตวะเนี่ย คือผมไม่รู้นะว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับ บางทีมันก็บอกอยู่ว่าเป็นรูปนั่นรูปนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าอันนั้นมันคืออะไรอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ไงครับฐานนี้นี่เจอแล้ว โอ้ใช้ stick ตั้ง10อัน กับได้ถ่าน5ก้อนเหรอ โอเคก็บอกให้ทำถ่านครับ stick 10อัน เก็บมา ว่าจะหาเจอว่าถ่านมันอยู่ไหน ถ่าน ตัวนี้ stick อันนี้มีกี่อันละประมาณ อันนั้นเมื่อกี้ใน5ใน6 8 10 13มาครับ ครบแล้วถ่านมา คาบได้เปล่าเนี่ย อะ ทำไมคาบไม่ได้อะ เดี๋ยวมันต้องมีไอ้ ที่เผาอีกเหรอ เดี๋ยวนะไอ้ที่เผาอยู่ไหน มีไหมเนี่ย มันต้องเป็นเครื่องปั้นดินเผาครับ ดินเผาได้ นี่ครับมันเป็น เครื่องเขาเรียกว่าอุปกรณ์ในการทำ ตอนนี้ผมติดอยู่ตรงไอ้ที่เราทำถ่านนะครับคือมันต้องมีที่ทำถ่าน แล้วผมว่าในตัวมันน่าจะ craft ไม่ได้มันต้องมีโต๊ะ craft สิใช่ปะ โต๊ะ craft ฮะโต๊ะ craft อยู่ในหมวดไหนหมวดนี้ปะ นี่ครับ workbench แล้วก็อันนี้ ถ้าเป็นที่ทำ ซุงนะครับใช้ควานตัด ในที่ craft ใช้เชือกครับ เชือกเดี๋ยวผมต้อง craft เชือกเมื่อกี้ผมได้ กินมาเยอะไหมเนี่ย เชือกจุ่มหมดไหนอีกแล้วเนี่ย นี่ครับ โอเคยัง craft ได้อยู่เชือก แล้วก็ทำตัว craft ได้ยังโอเค ตัว craft มาเลย ทำตัวนี้ไปก่อนนะครับ ฮะ2 ชั่วโมงเหรอ อย่าดูอย่างนานเลยทำจนฝนหยุด <laughs> มีอะไรเพิ่มเติมไหม จะบอกนะไม่มีอ่ะ แล้วไม่มีด้วยครับ แล้วไอ้นั้นมันมาจากไหนอะ เอาละไปตัวฐานผมรู้แล้วนะว่ามาทำอะไรยังไงนะครับนี่มันจะมีรู้สึกจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาเป็นเตาเผานั่นเองครับแล้วก็รู้สึกมันจะใช้ดิน ดินเราก็ต้องออกไปตามหาดินอีกนะครับ ดินหนอแถวนี้มีแต่ทรายนะครับ <laughs> ทะเลมีแต่ทรายอ่ะว่าดินมันใช้อะไรขุดหรือเปล่า นะครับต้องเอาง่ายคือเราต้องไปตามหาพวกวัตถุดิบก่อนนะครับ มันต้องไปหาดินโอ้โหบอกเลยการปลดล็อกอะไรแต่ละอย่างนี่แบบ ช่างวุ่นวายซะเหลือเกินนะครับ โอเคก็สำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาไปนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาต่อใน part หน้าครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไปรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ